สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการลิลลี่ชวนคุยดุกดุยชวนกินนะคะอร่อยอร่อย
ไกด์ก็บอกว่า <laughs> ให้ดูแลเสื้อชูชีไม่ดีเราก็มาคืนไกด์หนูมีคำถามอย่างหนึ่ง คืนเป็ดได้ไหมคืนเป็ดได้ไหม <laughs> ถามว่าร้อนไหมไม่เลย
คือไม่
ไปไหนกันคะ
ต้องอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะน้องลิลลี่นะคะ วันนี้ก็อยู่ช่องลิลลี่นิจ๊ะ Channel นะคะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะแต่ว่าหนูจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวพร้อมกับพวกเรานะคะก็จะพาไปดูนั่นดูนี่ว่าหนูมากระบี่นี่หนูไปเที่ยวที่ไหนบ้างแล้วก็สนุกไหมทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันนะคะแต่ว่าคลิปนี้แบบเราไม่ได้แบบจัดเต็มแบบมีมุมกล้องตรงนี้มีมุมกล้องตรงนู้นเพราะเราใช้กล้องตัวเดียวนะคะก็เดี๋ยวรอชมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการลิลลี่ชวนคุยดุกดุยชวนกินนะคะ
ใช่
เฮ้ยน้องนี่มาเนี่ยเต็มเต็มโต๊ะมั้ง
ก็ใช่แต่ว่าเราอ่ะก็คือไม่ได้ทำรายการลิลลี่ชวนคุยดุกหรือชวนกินแล้ว
อืม
ตอนนี้เรากำลังถ่ายคลิปลงช่อง YouTube ของของน้องเอง
อ๋อ
ลิลลี่นิจ๊ะ
ลิลลี่จ้า
ก็คือแขกรับเชิญสุดพิเศษอ่ะไม่ใช่แค่พี่ดุยนะ
ใครด้วยอ่ะ
พาคิน
อืม
เออ
แต่กินนอนอยู่ไง
อืมเดี๋ยวก็น่าจะแบบได้เห็นน้องกันในคลิปนะคะก็คลิปนะคะก็
ได้เห็นใช่ เห็นใช่
เนี่ยเลิงล่างตลอด ถ้าไม่เลิงล่างไม่ใช่ดุกดุยค่ะตลอดเลยค่ะ อืม
อร่อย
เล่นจังเลยนะ
อร่อยอร่อย
เออ จากที่เรานะคะไปกินอาหารไปคาเฟ่แล้วก็ไปถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะที่บ้านต้นไม้นะคะตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะทุกคนขาที่พักแล้วเนี่ย ห้องหนูก็จะติดสระว่ายน้ำเลยนะคะแล้วก็จะเป็นห้องแน่อยู่ข้างๆแล้วก็เป็นห้องพี่ๆเขานะคะก็ โรงแรมก็หนูว่าสบายนะเพราะว่าแบบ <coughs> อีกอย่างมันน่าจะด้วยความที่ติดสระด้วยมั้งก็น่าจะมีแบบถ่ายรูปเยอะหน่อยเนาะอาจจะเห็นในเฟซโลกหูโลกตาหน่อยก็ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็จะเก็บบรรยากาศนะคะ มาให้ทุกคนดูกันนะคะว่าความสนุกเนี่ย มากน้อยแค่ไหน สวัสดี ยามเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะ คือแบบตอนนี้หนูสดชื่นมาก ดูจากหน้าตาก็รู้ว่าหนูสดชื่นจริงๆ <laughs> ก็คือวันนี้เดี๋ยวเราจะลงเรือกันนะคะ ก็จะไปเกาะนู่นเกาะนี่เกาะนั่นแล้วก็เกาะนู่นนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่เกาะนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้ไปเกาะที่ไหนบ้างก็รอดูกันนะคะ แต่ว่าวันนี้หนูดำน้ำด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวขอกินอาหารเที่ยงก่อนละกันนะคะ แล้วก็ เที่ยงเที่ยงแล้วพี่เติ้ลตอนนี้ก็เกือบสิบโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันนะคะ เมื่อกี้นะคะเราก็ไปเกาะลาดิ่งกันมาแล้วนะคะ ทุกคนก็คือแบบได้รูปก็เยอะพอสมควรนะคะ ส่วนตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เอ่งอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเกาะห้องกันนะคะ ที่นี่ทุกคนน้ำสวยมากเลยนะ น้ำสวยแบบน้ำใสอะ ดูแล้วแบบน่าเล่นอะทุกคนดูสิ
อยู่ด้านหลัง
ชอบอะหนูชอบหนูชอบมาทะเลที่สุดแล้ว แล้วก็ทุกเดือนก็จะไปแต่ทะเลนี่แหละ เออเออฟิวดาราหนึ่งเออ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเกาะห้องแล้วนะคะ เมื่อกี้ไกด์ก็บอกว่า <laughs> ให้ดูแลเสื้อชูชีไม่ดีเราก็มาคืนไกด์หนูมีคำถามอย่างหนึ่ง คืนเป็ดได้ไหมคืนเป็ดได้ไหม <laughs> แม่ได้ยินนะ
ไม่จ่ายเราคือ
อ้าวแม่ไม่ได้คุยด้วยอ่ะตอนนี้เราถอดเสื้อชูชีพได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูจุด ชมวิวกัน ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ขออนุญาตใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็เอ่อ ถ่ายรูปข้างทะเลเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปจุดชมวิวเกาะห้องสามร้อยหกสิบองศากันนะคะพี่เขาบอกว่าขึ้นอ่ะบันไดอ่ะสี่ร้อยกว่าขั้นแล้วก็ถ้าเหนื่อยอ่ะให้พักเลยเพราะว่าแบบระยะทางขึ้นมันไม่ได้ร้อนข้างบนเขาบอกว่าสวยมาก หนูเห็นมาเยอะมากใน TikTok แล้วก็หนูก็เลยอยากมาตอนนี้ ถึงแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ถึงแบบถึงจริงๆนะคะ เขาบอกว่ามีขั้นที่ยาวที่สุดแล้วเราก็ต้องขึ้นขั้นนั้นต่อ ถึงแล้ว ตรงนี้อ่ะ
ยังไม่ถึงครึ่งค่ะ ถ้าจุดนี้ไปก็ครึ่งนึงค่ะ
โอเคไหว เราต้องไหวสี่ร้อยกว่าตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่ง
ไปต่อพี่ดิ เน
พี่ก็บอกว่าตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะคะแล้วก็พวกเราก็ใกล้จะตุยตุยตุยแล้วด้วยนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเห็นวิวบ้างนะคะพี่เขาบอกว่าอะไรนะ เกาะลาดิ่งจะเป็นสามลูกสามลูกนั้นนะคะ หนูว่าหนูว่าสวยนะ นี่คือวิวที่เราขึ้นมาเพื่อสี่ร้อยกว่าขั้น แต่ยังไม่ถึงแบบถึงจริงๆมันอยู่ข้างบน เราต้องขึ้นไปอีก เราต้องขึ้นไปอีก ตอนนี้เราก็ถึง เอ่อที่ที่เราอยากมากันแล้วนะคะก็ก็ร่มเย็นนะคะแล้วก็สบายมากส่วนแดดนะคะไม่มีเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หิมะตก
ช่วงที่หิมะตก
<laughs> ไม่เลย ถามว่าร้อนไหมไม่เลย
คือไม่
ไม่แต่ว่าสวยถ้าว่าสวยมันมันไม้มันก็สวยแต่มันเหนื่อยไง ถ้าว่าค่ากลับนี่มีแบบสไลด์ลงไม้ปีก็บอกว่ามีแต่ก็คือตุยตุยตุยอ่ะก็คือตุยอะไรง่ายๆเนาะแต่ว่าสวยสวยจริงตอนนี้เราก็ถึงข้างล่างยังปลอดภัยแล้วนะคะข้างบนก็คือ ก็สวยแต่ถามว่าไปอีกไหมไม่แล้วเนาะเรา <laughs> เพราะเราก็ได้เห็นแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนผ้าแล้วก็ไปถ่ายรูปกันก่อนที่จะไปดำน้ำ ตอนนี้เราก็หาเรื่องนะคะโดยที่เราเนี่ยไม่กลับรถตู้นะคะเพราะขามาเรากลับรถตู้แต่ขากลับเนี่ยเราจะกลับรถพ่วง เราอยากเราอยากอยากตากลมเนาะไม่เป็นไร ไป ขึ้นแล้วผู้โดยสารคนที่หนึ่ง นั่งตรงไหนนกว่าเผื่อน่าจะตรงนี้ปะ
ไปเลยครับ
ไปนะครับไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทำไมเขาเล่อะ จับเพื่อนด้วย
ไม่ไม่มา
ชอบบรรยากาศ
งานไหนนะ
เดี๋ยวพาไปส่งโรงแรม
อันนี้เราไปรถอะไร
เราไปรถ วี ไอ พี ครับ
โอ้ เอาสิ
เรียกว่ารถอะไรนะ
เขาเรียกเขาเรียกรถพ่วงเหรอคะ
ตั้มหรอ เอาไม่เป็น
รถซ้ำหรอ
โอ้ย
โอ้โห
นี่ รอดูเลยว่าใครกินจับ ดูจีนใครได้หัวกัน
น่าจะอยู่จินนะ โอเคตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะสนุกไหม
สนุกครับ ไปไหนกันครับ
โอ้เดี๋ยวไง แม่มาแล้ว
แม่มาแมวนะคะ
คือกลับรถเครื่อง
<laughs> นี่มาหลดเครื่องนะ
อ๋อก็เป็นวัยรุ่นอะ
เออ
คนแก่ๆคนแก่ๆก็นั่งรถตู้เนาะ
เอออยากลองแล้วสิ อยากขี่รถเครื่องนะ
ไอ้ตีจบ
ก็ตีจอบสิ
สวัสดีของเช้าวันที่สามด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวหนูมากินข้าวกินข้าวเสร็จก็จะไปวัดนะคะวัดที่จะไปก็คือวัดบางโทงคือสวยมากค่ะทุกคนและร้านอาหารที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือร้านอาหารเรือนทิพย์ ไปกินข้าวกัน <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวัดบางโทงนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำบุญกันด้านในแล้วก็ออกมาถ่ายรูปด้านนอกตรงนี้นะคะเพราะว่า ถ่ายรูปตรงนี้ จะสวยมากเพราะว่าเห็นฉากวัดหมดเลย สวยจริงๆเพราะว่าแบบเวลาใครมาที่วัดวัดที่นี่นะคะเขาก็จะถ่ายรูปกันตรงนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะก็หนูขออนุญาตปิดคลิปเลยละกันนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่ อยู่ดูจนจบนะคะเพราะหนูคิดว่านานแหละคลิปเนี่ย ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็ อยากให้ทุกคนนะคะยิ้มได้กับคลิปที่หนูได้ ถ่ายทอดแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูได้เห็นได้ชมกันนะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย